เสียงก็จะดังประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าถามว่านอนหลับได้ไหม ได้ค่ะ มันเหมือนนั่งอยู่ในเครื่องบินนะคะ <coughs> นี่ค่ะ กังหัน วิวหน้าผา อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อาบ2ห้อง ข้างบนก็เป็นห้องน้ำด้วยค่ะ บนนู้น หมอกอยู่ไกลๆแล้วนะคะ กำลังจะมา อันนี้ก็เราก็จะได้วิวภูเขา สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เป็นทิวเขาที่สลับซับซ้อนสวยค่ะ เราอยู่ที่สูงสุดของ กังหันเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นไร่สุดท้ายทางขึ้นวัดบ้านนายาว